มาเป็นวัยใสใฝ่ดี มีคุณค่าในตัวเองกันเถอะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วัยใสคืออะไรเหรอคะ
วัยใสหมายถึงช่วงเวลาที่เรายังมีความสดใส มีความกระตือรือร้น และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ในชีวิต ช่วงวัยนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการพัฒนาตัวเอง ทั้งในด้านการเรียน การทำกิจกรรม และการค้นหาตัวตนของเรา แล้วใฝ่ดีคืออะไรเหรอคะ
การใฝ่ดีคือการตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะทำให้ตัวเองและโลกใบนี้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน หรือการใช้ชีวิตประจำวัน การใฝ่ดีไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายสูง แต่ยังรวมถึงการมีวินัย ความอดทน และการไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก มีคุณค่าในตัวเองคืออะไรเหรอคะ
การมีคุณค่าในตัวเองหมายถึงการยอมรับและเคารพในความสามารถของตัวเอง การรู้จักคุณค่าของตัวเอง ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และเชื่อมั่นว่าทุกคนมีความพิเศษและมีคุณค่าในแบบของตัวเอง
แล้วเราจะเป็นวัยใสใฝ่ดี และมีคุณค่าในตัวเองได้อย่างไร
1. เปิดใจเรียนรู้ อย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ การพบปะผู้คนใหม่ๆ หรือการทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำมาก่อน การเรียนรู้จะช่วยให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้น และมีความรู้ที่หลากหลาย
2. ตั้งเป้าหมายและมุ่งมั่น ตั้งเป้าหมายในชีวิต และพยายามทำให้ดีที่สุด เป้าหมายไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่ขอให้เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้และพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆ ความมุ่งมั่นจะนำเราไปสู่ความสำเร็จ
3. ให้ความสำคัญกับตัวเอง ดูแลสุขภาพกายและใจของเรา การรับรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เป็นสิ่งสำคัญ ทุกคนมีความพิเศษในแบบของตัวเอง รู้จักยกย่องตัวเองเมื่อทำสิ่งดีๆ ได้สำเร็จ
4. ทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่น การทำความดีไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นมีความสุข แต่ยังทำให้เราเองรู้สึกดีและมีคุณค่า ลองหาวิธีเล็กๆ น้อยๆ ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นในชีวิตประจำวัน เช่น การช่วยเพื่อนในเรื่องการเรียน หรือการทำกิจกรรมจิตอาสา
มาร่วมกันเปลี่ยนแปลงตัวเองการเป็นวัยใสใฝ่ดี
มาร่วมกันเปลี่ยนแปลงตัวเอง
และมีคุณค่าในตัวเอง ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่าย ๆ แต่เป็นเรื่องที่เราสามารถฝึกฝนและพัฒนาได้ เริ่มต้นจากการเปิดใจและตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเล็กหรือใหญ่ ทุกการเปลี่ยนแปลงมีความหมายและมีคุณค่า
ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง มาเป็นวัยใสใฝ่ดี มีคุณค่าในตัวเองกันเถอะ แล้วเราจะพบว่าชีวิตเรามีความสุขและมีความหมายมากขึ้น ขอบคุณค่ะ